วันนี้เราจะมาทำแซนด์วิชไส้ทูน่าที่เมื่อวานพี่อุ๋ยได้ทำไส้ทิ้งไว้นะคะ วันนี้ขอใช้เป็นขนมปังโฮลวีตค่ะโฮลวีต3ชิ้นนะคะ จากนั้นก็เอาน้ำสลัดที่เราทำไว้เมื่อวานนะคะ เนี่ยเก็บไว้กินได้ตั้งหลายวันเลยทาโปะๆไปเลยค่ะ น้ำสลัดไส้ทูน่าของพี่อุ๋ยค่ะ เนี่ยเราทำเองใส่มากน้อยเท่าไหร่ก็ได้เนาะทุกคน เสร็จแล้วก็เอาขนมปังวางลงไป1ชั้นนะคะ ค่ะพอดีพี่อุ๋ยอยากกินผักเยอะๆค่ะ เราก็เอาสลัดค่ะวางลงไปก่อนเลยว้ายมันล้นๆไปสวนเลย
Wow.
จากนั้นก็ตามด้วยมะเขือเทศค่ะมะเขือเทศตรงกลางนะคะ แล้วก็ แตงกวาจ้า แตงกวาโปะแบบนี้ด้านข้างอีกหนึ่ง ว้าวเสร็จแล้วก็ใส่ผักที่เหลือลงไปอีกแผ่นหนึ่งค่ะ นี่ดีกว่าเนาะโอ้มาเป็นสวนเลย แล้วก็ปิดเลยค่ะ มาค่ะเรามาหั่นกันค่ะ ค่อยๆนะคะ มีดขอเป็นมีดที่คมๆหน่อยนะคะ ไม่งั้นชิ้นขนมปังเนี่ยมันจะหั่นออกมาไม่ค่อยจะสวยนะคะ โอเคค่ะ มาแล้วค่ะ ว้าว สลัดทูน่าผักมาเป็นสวนเลยว้าใครจะใส่ผักอะไรมากน้อยก็แล้วแต่เราค่ะ สลัด แซนด์วิชทูน่าผักมาเป็นสวนเลย